รู้ภัยเข้าใจรับมือได้ ต่อจากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการ รู้ทันสารพันภัย ออกอากาศทางสวทภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการรู้ทันสารพันภัยทางสวทภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะอยู่กับคุณผู้ฟังนะคะในช่วงเวลาดีๆค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกานะคะดำเนินรายการโดยทีมงานสวทภูเก็ตค่ะซึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันณพันธ์พรายพันธ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการหยิบยกเรื่องราวข่าวสารสิ่งที่น่าสนใจรู้เท่าทันสารพันภัยมานำเสนอผู้ฟังได้ติดตามรับทราบในรายการรู้ทันสารพันภัยทางสวทภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะคุณผู้ฟังคะรายการรู้ทันสารพันภัยนะคะภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะเป็นรายการที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนค่ะรับรู้เข้าใจข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมไปถึงการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐค่ะเพื่อให้สามารถรับมือกับสาธารณภัยภัยจากวิกฤตการณ์ต่างๆค่ะรวมไปถึงข้อมูลข่าวสารในเหตุการณ์หรือประเด็นที่น่าสนใจของพี่น้องประชาชนเพื่อลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตทรัพย์สินและสังคมได้ค่ะและคุณผู้ฟังคะสาธารณภัยต่างๆนะคะในยุคปัจจุบันเกิดขึ้นได้ง่ายและรวดเร็วส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนครอบคลุมไปทั่วเลยทีเดียวนะคะและก็มาอย่างหลากหลายเลยทีเดียวซึ่งสาธารณภัยในปัจจุบันนะคะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเฉพาะภัยจากธรรมชาติค่ะอาจจะเกิดจากภัยการกระทำของมนุษย์รวมไปถึงภัยจากการสู้รบด้วยค่ะเพราะฉะนั้นหากเรารู้หลักในการที่จะตั้งสติป้องกันตัวป้องกันภัยเราก็สามารถที่จะปลอดภัยจากสาธารณภัยต่างๆได้เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังคะเราพูดถึงสาธารณภัยนะคะเรามองไปมุมกว้างๆมองไปไม่เพียงแค่ชุมชนสังคมหรือประเทศเราเพียงที่เดียวนะคะองค์การสหประชาชาติค่ะหรือ ยู เอ็น ได้มีการคาดการณ์นะคะว่าจำนวนประชากรของโลกเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นถึง เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านคนภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะจากปัจจุบันนั้นมีอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านคนซึ่งจะทำให้ความต้องการสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตเพิ่มสูงขึ้นทำให้มีการแข่งขันและตอบสนองความต้องการของประชาชนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะผลที่ตามมานั่นก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ถูกใช้อย่างฟุ่มเฟือยการพัฒนาด้านต่างๆไม่คำนึงถึงความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำให้หมดไปได้และทำให้ ระบบนิเวศนั้นถูกทำลายและเสื่อมโทรมค่ะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดการผันผวนของฤดูกาลระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นสาธารณภัยที่นับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะและเป็นความท้าทายของหลากหลายประเทศทั่วโลกที่จะต้องเผชิญความเสี่ยงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ฟังคะจังหวัดภูเก็ตเองถ้าเราย้อนกลับไปครบหนึ่งปีพอดีค่ะในช่วงของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีสาธารณภัยจากธรรมชาตินี่แหละค่ะเกิดขึ้นกับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเชื่อว่ายังคงจำกันได้และยังคงติดตามความเคลื่อนไหวกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและทางด้านในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองบูรณาการร่วมกับหลายภาคส่วนเลยทีเดียวค่ะ เพื่อที่จะนำมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำแต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ฟังคะสิ่งต่างๆไม่ว่ามาตรการต่างๆหรือแนวนโยบายต่างๆหากต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยค่ะพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือจะอยู่ในพื้นที่ไม่เกิดพื้นที่เสี่ยงแต่ต้องขอความร่วมมือและต้องได้รับความร่วมมือจากทุกท่านค่ะเพื่อที่จะให้พื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตในทุกพื้นที่ปลอดภัยจากสาธารณภัยหรือเมื่อเกิดเหตุแล้วก็สามารถฟื้นกลับมาได้โดยเร็วที่สุดค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะรายการ รู้ทันสารพันภัยจะหยิบยกประเด็นไหนมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับทราบกันนั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามรู้ทันสารพันภัยทางสวทภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่กับดิฉันน้องพันธ์ไพรพันธ์พักกันสักครู่เดียวค่ะ ภัยพิบัติเกิดขึ้นบ่อยครั้งและมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นประชาชนควรรู้หลักการดูแลช่วยเหลือตนเองเมื่อเกิดภัยเตรียมพร้อมรับมือติดตามข่าวสารปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างถูกต้องจดจำหมายเลขสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายสายด่วนหนึ่งเก้าเก้าหรือสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าหน่วยแพทย์ฉุกเฉินรู้รับปรับตัวฟื้นฟูรวดเร็วยั่งยืนสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้ากรมประชาสัมพันธ์
รู้หรือไม่ ดินโคลนถล่มมักเกิดขึ้นหลังฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่ลาดชัน จำไว้หลักสามข้อเพื่อความปลอดภัย รับมือภัยดินโคลนถล่ม หนึ่ง หมั่นสังเกตดินแตกร้าว น้ำเปลี่ยนสี หรือมีเสียงแปลกๆใต้ดิน สอง รีบแจ้งหน่วยงานในพื้นที่ทันที หากพบสัญญาณเสี่ยง สาม หากมีคำเตือนให้อพยพ อย่ารอช้า รีบออกจากพื้นที่ทันที รู้ก่อนป้องกันได้ ลดความสูญเสียจากภัยดินโคลนถล่ม หากพบเหตุฉุกเฉินโทรเลย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ ห้า กรมประชาสัมพันธ์
พี่แมนพี่แมนวันก่อนน่ะที่ประชุมหมู่บ้านลุงผู้ใหญ่เขาบอกว่าเอ๊มีภัยตามปฏิทงปฏิทินสาธารณภัยกับเขาด้วยนะพี่นะ
แม่สร้อย แล้วเอ็งจะเอาอะไรกับปฏิทงปฏิทิน สาธารณภัยนั่นเล่า ปัจจุบันนี้เนี่ย ภัยแล้งน้ำท่วม มันก็ย้ายเดือนไปไปมามาจนข้าก็งงงๆข้าไม่เห็นฝนมันตกมันตกหน้าฝนมาหลายปีแล้วนะ
เออพี่ก็ฟังไว้บ้างก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนี่พี่ เราจะได้เฝ้าระวังภัยจากโรคระบาดในช่วงฤดูฝนและช่วงอื่นๆไว้อย่างลุงผู้ใหญ่เขาบอกอุทกภัยมาช่วงมิถุนายนถึงกันยายนภัยแล้งมกราคมถึงพฤษภาคมพายุฤดูร้อนมีนาคมถึงพฤษภาคมภัยหนาวตุลาคมถึงมกราคมลุงผู้ใหญ่ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะพี่นา
ได้ได้ได้แม่สร้อยข้าจะได้จดลงปฏิทินกับเขาไว้คราวหน้าคราวหลังจะได้เฝ้าระวังจากโรคระบาดในช่วงฤดูฝนอย่างโรคระบบทางเดินหายใจไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกตับอักเสบและยังมีฉี่หนูอีกด้วย
รู้ภัยเข้าใจรับมือได้ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ห้ากรมประชาสัมพันธ์
ท่องเที่ยวทางทะเลยังไงให้สนุกและปลอดภัย เริ่มต้นด้วยการขณะขึ้นเรือ ควรที่จะสวมเสื้อชูชีพทุกครั้ง แม้ว่าว่ายน้ำเป็นก็ไม่ควรที่จะละเลย ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทาง และเลือกใช้บริการจากบริษัทที่มีใบอนุญาต เพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยของการเดินทาง ขณะขึ้นเรือไม่ควรที่จะดื่มแอลกอฮอล์ และที่สำคัญรักษาความสะอาดในทะเลด้วยนะคะ เพื่อการท่องเที่ยวที่ปลอดภัย เริ่มจากตัวคุณ
ด้วยความห่วงใยจาก สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ห้า กรมประชาสัมพันธ์
รู้ภัยเข้าใจรับมือได้ รู้ทันสารพันภัย
ผู้ฟังยังคงอยู่กับรายการรู้ทันสารพันภัยทางสวทภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ อยู่กับดิฉันนวพันธ์พรายพันธ์นะคะในช่วงนี้ถ้าเราย้อนไปพูดคุยกันในส่วนของสถานการณ์ดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ สถานการณ์และการป้องกันดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้มีการเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หลังจากเกิดสถานการณ์ดังกล่าวอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะนายเศรษฐาทวีสินแล้วก็นำคณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่เพื่อมาวางแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำนะคะถ้าเราย้อนไปดูสถานการณ์ความเสี่ยงค่ะจังหวัดภูเก็ตมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและที่ลาดชันจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะในช่วงของฤดูฝนนะคะแล้วก็ช่วงมรสุมค่ะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดดินโคลนถล่มอย่างรุนแรงค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการพัฒนาเมืองและที่อยู่อาศัยลุกล้ำเขตป่าค่ะยังไงก็แล้วแต่ค่ะพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มซ้ำซากนะคะสูงสุดในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตได้มีการเคาะมานะคะแล้วก็มีการวางรูปแบบในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำค่ะ สำหรับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงนะคะที่จะเห็นได้ชัดแล้วก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเขาหน้าเกิดตำบลกะรนค่ะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองภูเก็ตนั่นเองค่ะจุดถล่มรุนแรงเมื่อเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเดือนสิงหาคมนั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะคือหัวควนค่ะตำบลกำลาเป็นพื้นที่น้ำป่าไหลหลากฝน ปริมาณฝนสะสมมากกว่าสามร้อยมิลลิเมตรค่ะเกิดความเสียหายหลายครั้งด้วยกันนั่นคือคือจุดเสี่ยงที่จะต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะรวมไปถึงชุมชนในอีกสิบห้าตำบลด้วยกันค่ะครอบคลุมแปดจุดเสี่ยงหลักเช่นบ้านหัวควนบ้านบางหวานชุมชนกู้กูในพื้นที่ของอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะสำหรับมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันนะคะที่ทางจังหวัดเองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการวางมาตรการเอาไว้เพื่อที่จะรองรับและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดคลื่นสั่นสะเทือนนะคะหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ติดตั้งการตรวจวัดปริมาณฝนค่ะเพื่อที่จะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะโดยในส่วนของเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนค่ะมีจำนวนสามสิบกระบอกวัดค่ะมีการติดตั้งในสามสิบหมู่บ้านเสี่ยงดินโคลนถล่มในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะนอกจากนั้นมีการติดตั้งเครื่องตรวจแรงสั่นสะเทือนค่ะซึ่งจุดนี้นะคะจะติดตั้งอยู่ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ตะวันตกค่ะที่พื้นที่ตำบลกะรนพื้นที่ตำบลกำลานะคะในส่วนของจังหวัดภูเก็ตก็จะมีเครื่องตรวจแรงสั่นสะเทือนด้วยค่ะนอกจากนั้นก็มีระบบเตือนภัยล่วงหน้าค่ะมีเก้าเครื่องตรวจดินถล่มอัจฉริยะเชื่อมต่อมือถือค่ะในพื้นที่ตำบลกะรนเขาหน้าเกิดและพื้นที่เสี่ยงอื่นๆนะคะที่ครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงแปดจุดของจังหวัดภูเก็ตค่ะส่วนการจัดการพื้นที่เสี่ยงนะคะกรมทรัพยากรธรณีได้มีการจัดทำแผนที่เสี่ยงภัยดินถล่มแปดจุดทั่วเกาะภูเก็ตมีการศึกษาลักษณะชั้นดินความลาดชันและพฤติกรรมดินพร้อมเผยแพร่ให้กับชุมชนและพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่รับทราบค่ะและที่สำคัญคือมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการระดับจังหวัดพร้อมสายด่วนแจ้งเตือนด้วยนะคะนอกเหนือจากนั้นมีการมอบหมายสั่งการนะคะจัดตั้งศูนย์บัญชาการระดับอำเภอระดับตำบลค่ะเพื่อที่จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงด้วยค่ะส่วนมาตรการในระยะยาวค่ะคุณผู้ฟังคะมีการควบคุมแล้วก็ลดความเสี่ยงในระยะยาวที่เราจะต้องมองไปในอนาคตด้วยนั่นก็คือมีการปลูกพืชคลุมดินค่ะและก็ต้นไม้ยืนต้นรากลึกนะคะเพื่อที่จะให้ยึดพื้นดินให้ได้มากที่สุดค่ะลดการพังทลายของดินแล้วก็มีการก่อสร้างฝายชะลอน้ำค่ะและระบบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะส่วนกระสอบพลาสติกมีปีกนะคะจะมีการจัดทำแล้วก็จัดเก็บเอาไว้เพื่อที่จะยึดหน้าดินบริเวณลาดชันค่ะเป็นการป้องกันไม่ให้หน้าดินสไลด์นั่นเองค่ะส่วนมาตรการสำคัญค่ะเมื่อเกิดเหตุแล้วมาตรการเหล่านี้ค่ะสำคัญแล้วก็จะต้องเร่งดำเนินการให้รวดเร็วที่สุดนั่นก็คือมาตรการฟื้นฟู หลังเกิดภัยพิบัติค่ะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน รวมไปถึงคืนพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ มาตรการเร่งด่วนเลยนะคะ แล้วก็สามารถดำเนินการควบคู่ไปได้ในช่วงของการเกิดเหตุในพื้นที่ที่เราสามารถเข้าไปถึงได้แล้วนะคะ หลังจากเกิดเหตุนั่นก็คือ Big Cleaning ค่ะ เพื่อที่จะเคลียร์เศษดินเศษโคลนและก็ซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้ากลับไปพักอาศัยค่ะ นอกจากนั้นก็ต้องมาดูในเรื่องของกฎระเบียบการเบิกจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยค่ะ รัฐบาลเองนะคะก็มีการออกมาตรการเยียวยาผู้ประสบภัยให้ทั่วถึงและครอบคลุม อย่างเช่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอยต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าดินโคลนถล่มนะคะ รัฐบาลเองก็ได้มีมาตรการเยียวยาผู้ประสบภัยครัวเรือนละ เก้าพัน บาทค่ะ เป็นการฟื้นฟูจิตใจแล้วก็สนับสนุนให้กับพี่น้องประชาชนมีกำลังใจประกอบอาชีพต่อไปค่ะ นั่นก็คือในส่วนของภาพรวมในพื้นที่นะคะ หากเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ นี้หยิบยกมาในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต และก็เชื่อมั่นว่าหลายพื้นที่นะคะ มีการดำเนินการเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อที่จะลดผลกระทบของพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดสาธารณภัยโดยเฉพาะภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ ที่สามารถเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูช่องทางการแจ้งเตือนเมื่อเกิดภัยพิบัติค่ะ
วันนี้อาจดูปกติ แต่พรุ่งนี้อาจไม่ใช่ รู้ภัย ติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เข้าใจ วางแผน เตรียมพร้อมเมื่อภัยมา รู้ทัน ลดผลกระทบ รอดพ้นได้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ติดตามข้อมูลได้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รู้ภัย เข้าใจ รับมือได้
สวัสดีทุกคน ช่วงนี้ใครมีแผนไปเที่ยวทะเลกันบ้าง ยกมือขึ้นมาดูหน่อย แต่ก่อนที่จะแพ็คเสื้อผ้าเก็บกระเป๋า หยุดฟังนี่สักแป๊บหนึ่งก่อนนะ ก่อนที่จะลุยทะเล อย่าลืมที่จะเช็คพยากรณ์อากาศด้วยนะ ที่สำคัญดูธงเตือนหน้าหาด ถ้ามีสัญลักษณ์ธงแดงเมื่อไหร่ อย่าฝืนลงน้ำเด็ดขาด อีกอย่างถ้าต้องลงเรือใส่ชูชีพด้วยเถอะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ที่สำคัญต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เที่ยวทะเลให้สนุก แต่อย่าลืมความปลอดภัยด้วยนะ มีเรื่องฉุกเฉินโทรเลยสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ ห้า กรมประชาสัมพันธ์
อุทกภัย ภัยจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิตทรัพย์สิน และกระจายความเสียหายออกไปเป็นวงกว้าง
แม้เราไม่อาจหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้ แต่เราสามารถหาวิธีลดความรุนแรงและบรรเทาผลกระทบและความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้
เตรียมพร้อมรับมือกับสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน ด้วยสติและหัวใจที่เข้มแข็ง พัฒนาความรู้ ติดตามข่าวสาร และเมื่อเกิดภัย ใส่ใจต่อคำเตือน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันสาธารณภัยอย่างเคร่งครัด
และอย่าลืมจัดเตรียมสิ่งของที่จำเป็นไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เรียนรู้วิธีป้องกัน ปฏิบัติตนให้ถูกต้องเมื่อเกิดภัย
รู้ภัย เข้าใจ รับมือได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักประชาสัมพันธ์เขต ห้า กรมประชาสัมพันธ์
ภัยพิบัติเกิดขึ้นบ่อยครั้งและมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นประชาชนควรรู้หลักการดูแลช่วยเหลือตนเองเมื่อเกิดภัยเตรียมพร้อมรับมือติดตามข่าวสารปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างถูกต้องจดจำหมายเลขสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายสายด่วนหนึ่งเก้าเก้าหรือสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าหน่วยแพทย์ฉุกเฉินรู้รับปรับตัวฟื้นฟูรวดเร็วยั่งยืนสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้ากรมประชาสัมพันธ์
รู้หรือไม่ ดินโคลนถล่มมักเกิดขึ้นหลังฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่ลาดชัน จำไว้หลักสามข้อเพื่อความปลอดภัย รับมือภัยดินโคลนถล่ม หนึ่ง หมั่นสังเกตดินแตกร้าว น้ำเปลี่ยนสี หรือมีเสียงแปลกๆใต้ดิน สอง รีบแจ้งหน่วยงานในพื้นที่ทันที หากพบสัญญาณเสี่ยง สาม หากมีคำเตือนให้อพยพ อย่ารอช้า รีบออกจากพื้นที่ทันที รู้ก่อน ป้องกันได้ ลดความสูญเสียจากภัยดินโคลนถล่ม หากพบเหตุฉุกเฉิน โทรเลย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ ห้า กรมประชาสัมพันธ์
รู้ภัยเข้าใจรับมือได้ รู้ทันสารพันภัย
คุณผู้ฟังยังคงอยู่กับรายการรู้ทันสารพันภัยทางสวทภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะอยู่กับดิฉันนภพันธ์พรายพันธ์ค่ะในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะเราพูดถึงแนวสถานการณ์ที่เกิดสาธารณภัยโดยเฉพาะดินโคลนถล่มน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตหรืออุทกภัยนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะก็เกิดจากสถานการณ์ต่างๆที่ได้พูดมาในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะคะรวมไปถึง การเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยด้วย ก็มีการจัดตั้งหน่วยนะคะ หรือว่าจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับตำบล ในระดับอำเภอ และระดับจังหวัดค่ะ เพื่อที่จะได้เข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีและตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ มีการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนรับทราบข้อมูลข่าวสารเมื่อเกิดสถานการณ์ที่มีแนวโน้มจะเกิดภัยพิบัติในพื้นที่ค่ะ เชื่อมั่นค่ะว่าพี่น้องประชาชนทุกคนทุกพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่ปกติ ก็คาดหวังในเรื่องของระบบแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตามข่าวสาร รับทราบข้อมูลข่าวสาร ในการที่จะรู้ทันเพื่อป้องกันตนเองให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลรวมไปถึงทางจังหวัดเองนะคะ ก็มีการเดินหน้าเพื่อที่จะมีแอปพลิเคชันค่ะ แจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นดินโคลนถล่มหรือน้ำท่วมนะคะ หรือแผ่นดินไหวก็ตาม เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีข้อมูลอ้างอิงในการที่จะขับเคลื่อนเคลื่อนย้ายและอพยพตนเอง หรือดำเนินการตามมาตรการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ โดยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะ ได้มีระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติผ่าน เอส เอ็ม เอส เสียงตามสายและเครือข่ายวิทยุชุมชนค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือในส่วนของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะจะเป็นสื่อกลางในการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติในทุกครั้งค่ะ เนื่องจากว่าเราเป็นคลื่นวิทยุที่สามารถเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้ทุกจุดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะรู้จักปฏิบัติตัวเองในช่วงที่เกิดสาธารณภัยค่ะ อยากจะให้ติดตามข้อมูลข่าวสารของทางราชการเป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันสื่อออนไลน์มีสองคมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์เพียงอย่างเดียวอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะคะ ยังไงก็แล้วแต่อยากจะให้ยึดหลักการติดตามข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานราชการเป็นหลักค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของหน่วยงานกรมประชาสัมพันธ์ที่จะสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนแม่นยำและรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้ค่ะในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้เปิดเว็บไซต์ ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ แอปพยากรณ์อากาศประเทศไทย ให้ข้อมูลพยากรณ์ฝน ลม พายุ ดินถล่ม อยากจะให้ติดตามกันด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ จังหวัดภูเก็ตเองก็มีการเปิดเว็บไซต์และเพจของจังหวัดภูเก็ต และศูนย์ปภ.ด้วยนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตสถานการณ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบแปด ภูเก็ต และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตค่ะ ส่วนช่องทางการติดต่อขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุนะคะ หน่วยงานที่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนั่นคือศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดภูเก็ตหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง ห้ ห้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ รับแจ้งเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สอง แปด แปด ศูนย์ ห้า ค่ะ สามารถที่จะแจ้งเหตุไปได้ และก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นพื้นที่นะคะ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ทางจังหวัดได้มีการสั่งการเน้นย้ำไปเลยทีเดียวค่ะ ว่าให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกที่นั้นพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และที่สำคัญค่ะ สายด่วนนิรภัยค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ สายด่วนนิรภัยทั่วประเทศโทรฉุกเฉินได้ทุกประเภทกับสาธารณภัยค่ะ และอีกหนึ่งหมายเลขสายด่วนค่ะ กู้ชีพกู้ภัยในทุกพื้นที่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ สายด่วนฉุกเฉินทางการแพทย์และ หนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์รับแจ้งเหตุนะคะ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากทุกเหตุหรือเมื่อเกิดสาธารณภัยในทุกพื้นที่ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้นะคะ ถือได้ว่าครอบคลุมเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของมาตรการเมื่อเกิดสาธารณภัยในพื้นที่นะคะ รวมไปถึงมาตรการเยียวยาดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ เชื่อมั่นว่าทุกพื้นที่ที่เกิดสาธารณภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนนะคะ จะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะเร่งเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบภัยค่ะ เห็นได้ชัดค่ะในช่วงของเกิดน้ำท่วมหรือดินโคลนถล่มในพื้นที่นะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราไม่ว่าจะมาจากภาคส่วนไหนค่ะ มีการร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือกันนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องที่ประสบภัยนั้นฟื้นกลับมาและดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เมื่อเกิดสาธารณภัย ป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบกับทุกพื้นที่ และที่สำคัญค่ะ คือพี่น้องประชาชนจะต้องได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากรายการรู้ทันสารพันภัยทางสวทภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จะกลับมาพบเจอเจอกับคุณผู้ฟังได้นะคะ ในช่วงเวลาดีๆค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณจนถึง สิบเก้านาฬิกา วันนี้ดิฉันนวพันธ์พรายพันธ์และทีมงานสวทภูเก็ตต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
รู้ภัยเข้าใจรับมือได้ รู้ทันสารพันภัย
รู้หรือไม่ ดินโคลนถล่มมักเกิดขึ้นหลังฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่ลาดชัน จำไว้หลักสามข้อเพื่อความปลอดภัย รับมือภัยดินโคลนถล่ม หนึ่ง หมั่นสังเกตดินแตกร้าว น้ำเปลี่ยนสี หรือมีเสียงแปลกๆใต้ดิน สอง รีบแจ้งหน่วยงานในพื้นที่ทันที หากพบสัญญาณเสี่ยง สาม หากมีคำเตือนให้อพยพ อย่ารอช้า รีบออกจากพื้นที่ทันที รู้ก่อน ป้องกันได้ ลดความสูญเสียจากภัยดินโคลนถล่ม หากพบเหตุฉุกเฉิน โทรเลย หนึ่ เจ็ดแปดสี่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ ห้า กรมประชาสัมพันธ์
ท่องเที่ยวทางทะเลยังไงให้สนุกและปลอดภัย เริ่มต้นด้วยการขณะขึ้นเรือ ควรที่จะสวมเสื้อชูชีพทุกครั้ง แม้ว่าว่ายน้ำเป็นก็ไม่ควรที่จะละเลย ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทาง และเลือกใช้บริการจากบริษัทที่มีใบอนุญาต เพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยของการเดินทาง ขณะขึ้นเรือไม่ควรที่จะดื่มแอลกอฮอล์ และที่สำคัญรักษาความสะอาดในทะเลด้วยนะคะ เพื่อการท่องเที่ยวที่ปลอดภัย เริ่มจากตัวคุณ
ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ ห้า กรมประชาสัมพันธ์
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คลื่นสึนามิได้เปลี่ยนชีวิตใครหลายคนในชั่วพริบตา การถอดบทเรียนจากความสูญเสียมาเรียนรู้สึนามิอย่างรู้ทัน ควบคู่การเข้าใจที่จะอยู่กับธรรมชาติ คือการเตรียมตัวพร้อมรับมือเมื่อเกิดสึนามิ หนึ่ง รู้จักและสังเกตสัญญาณเตือนภัย เช่น แผ่นดินไหว พฤติกรรมของสัตว์ และน้ำทะเลลดลงอย่างไว สอง เรียนรู้เกี่ยวกับระบบเตือนภัย โดยเฉพาะป้ายสัญลักษณ์และเสียงไซเรนเตือนภัยสึนามิ สาม ศึกษาและวางแผนเส้นทางอพยพ ทั้งในรูปแบบการเดินเท้าและการใช้ยานพาหนะ สี่ จัดเตรียมของใช้ที่จำเป็นไว้เสมอ เพื่อพร้อมในการอพยพได้ทันที ห้า เข้าร่วมการฝึกซ้อมอพยพหนีภัยสึนามิ เพื่อสร้างความคุ้นเคยและความพร้อมในการอพยพ พร้อมเรียนรู้และรู้ทันภัยพิบัติสึนามิ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในอนาคต
รู้ภัย เข้าใจ รับมือได้ รู้ทันสารพันภัย
วันนี้อาจดูปกติ แต่พรุ่งนี้อาจไม่ใช่ รู้ภัย ติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เข้าใจ วางแผน เตรียมพร้อมเมื่อภัยมา รู้ทัน ลดผลกระทบ รอดพ้นได้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ติดตามข้อมูลได้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รู้ภัย เข้าใจ รับมือได้
รู้หรือไม่ ดินโคลนถล่มมักเกิดขึ้นหลังฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่ลาดชัน จำไว้หลักสามข้อเพื่อความปลอดภัย รับมือภัยดินโคลนถล่ม หนึ่ง หมั่นสังเกตดินแตกร้าว น้ำเปลี่ยนสี หรือมีเสียงแปลกๆใต้ดิน สอง รีบแจ้งหน่วยงานในพื้นที่ทันที หากพบสัญญาณเสี่ยง สาม หากมีคำเตือนให้อพยพ อย่ารอช้า รีบออกจากพื้นที่ทันที รู้ก่อนป้องกันได้ ลดความสูญเสียจากภัยดินโคลนถล่ม หากพบเหตุฉุกเฉิน โทรเลย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ ห้า กรมประชาสัมพันธ์
รู้ภัยเข้าใจรับมือได้ รายการ รู้ทันสารพันภัย ออกอากาศทางสวทภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์